ดาบุตรรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ นี่อะไรเนี่ย อันนี้ไหมพี่โอมเนี่ย เอาดาบหรือเอาปลาหมึก โอเค ไม่ได้สองอันเลยเหรอ What? Oh my gosh. ตะลุยไปเลย อย่าเอาอันนั้นไปจิ้มหน้าจอสิคะลูกเดี๋ยวมันสิพัง อ๋อตัวนี้แล้ว โอเคจะไป จะไปวัยรุ่น ไปทางนี้ได้ไหม ไปไหนดีพี่โอม อย่าเอานิ้วอย่าเอาปากกาจิ้มจอขอร้อง
ไปโดนเฉย
พี่โอม
ไปทางไหน
Jokemi wa golena. Jokemi wana.
อืมใช่ค่ะ
Wa.
ใช่ค่ะ
Jokemi wana. Jokemi wana.
ช่วยได้ทีละคนนะคะ
Wa.
ใจร้ายจัง ใจดี นิดนึง แล้วเราจ่ายตังค์ ได้เจอบอสแล้ว น่าจะเจอบอส
Kamwana.
จะหายเหรอ ยังไม่หาย
ใช่ โอ้ โอ้ยหมดหัวใจไป ต้องใช้ skill นี้ดีๆหน่อย โอ้ย ใช้ได้ครั้งเดียวเหรอ อ๋อใช้ถ้าปลาหมึกเนี่ยใช้ได้ครั้งเดียวต่อรอบ โอเคเข้าใจแล้ว เปลี่ยนไหมเปลี่ยนดาบไหมเดี๋ยว อ๋อแล้วยิงตามเลือดโอเคเข้าใจแล้ว คือเพิ่งเข้าใจว่ามันมีจำนวนจำกัดอะไรบางอย่างอยู่ โอเค แต่ว่ามันเก็บได้ปะ โอ้โหขอบใจนะ นี่สู้กับบอสแล้ว ใช่ ว้าว ว้ายมันหลบได้ จะพอรู้อะ ง่ายไปง่ายไป นี่โดนไปหนึ่งที ว้าย ว้ายโดนไปหนึ่งทีโอ้ยทำฉัน มันมืดแล้วง่ายชนะแล้วได้เป็นเพื่อนแล้ว กลับมาเป็นเพื่อนกันนะอู้ เอาไหนดีพี่โฮม ของกินหรือว่าเอาหินเอาโกเอาทอง ไม่เอาทองเหรอเอาทองได้ไหมขอร้อง นะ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  ว้ายทำไมของเยอะจังเลย
เอามาหัว
นี่ลงไปตรงนี้เฮ้ย ไม่แล้วเราชนะยังเนี่ยมันต้องเหมือนเดี๋ยวมันเหมือนตาที่แล้วที่เราไม่ชนะ อันนี้คือเราชนะหรือยัง ดูยังไงว่าเราชนะ ซึ่งอันนี้คือเราชนะแล้วเหรอ ว่า แล้วก็กลับบ้านแล้วมันก็ บอกว่าเราเฟลอีกปะ เราพลาดตรงไหนอ่ะ กดนี้กลับเลยเนาะโอเค